อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ Sisaket Channel นะครับมื้อนี้ครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวสิมารีวิวกินอันนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับหนังกบแห้งครับ เป็นหนังกบทอดแห้งๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับหนังกบทอดนะครับหนังกบหนังกบ แห้งนะครับตากแดดไว้เดี๋ยวผมจะมา เปิดแล้วก็ทำการชิมให้ทุกท่านนะครับได้ดูได้ชมกันนะครับว่า หนังกบนั้นจะอร่อยสักแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฟังเสียงกรอบๆครับ อืม อร่อยเด็ดเลยครับอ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 บนั่นคือเสียงกบร้องนะครับ อืม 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 อ่านี่ครับคุณผู้ชมคือหนังกบนะครับหนัง หนังกบแห้ง เขาจะอ่าถลกหนังกบออกมาแล้วก็ หมักเกลือนะครับแล้วก็ตากแห้งไว้แล้วมาทอดกรอบๆแบบนี้นะครับ นะครับ หนังกบ หนังกบตากแห้งครับคุณผู้ชมครับทอดกรอบๆเลยครับ อืม ได้ยินเสียงกรอบป่ะครับนี่ครับเป็นหนังกบนะครับ บรรยากาศนะครับข้างหลัง มีลูกงัวมีงัวนอนอยู่ตัวหนึ่งก็มีเหล่าครับแบกกาว อืม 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 อันนี้นี่เป็นขากบนะครับถลกหนังออกเลยนะครับถลกเสื้อผ้าออกขาสี่เป็นแงงเลยครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ครับอ่ะ อืมกรอบๆครับ อืมรสชาติก็จะเป็นกรอบๆมันๆครับ อืม อืม แล้ว อืม นี่ครับ หนังกบตากแห้งก็แซ่บครับคุณผู้ชมครับ อืม อืม แม่รสชาติเยี่ยมครับ อืม รสชาติดีครับคุณผู้ชมครับ อืม อืมถ้าแก้มเบียร์นี่ก็จะขอทาครับแก้ม เอาสี่สิบดีกรีแบบจวดๆนะครับแล้วก็แก้มเบียร์นี่จะขอทาครับ อืม อืมสุดยอดครับ อืม เอาละครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ รีวิวการกินหนังกบแห้งทอดนะครับทอดกรอบๆนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามนะครับการรีวิวกินหนังกบทอดนะครับจาก Sisaket Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ